เป็นยังไงบ้างครับมาประกบคู่กับนางเอกในรักคุณเท่าฟ้ากับละครเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็ดีใจครับก็คือเราก็มีไอเดียที่ที่อยากจะ คือเหมือนคือเราทำเหมือนกับว่าเป็นเป็น part part ของแต่ละคนไปคือมีมีนางเอกแต่ละ part แต่ละ part ไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นไอเดียเราก็จริงๆเราก็ไม่คิดว่าในความเป็นจริงแล้วก็คือเราจะได้รับเอ่อความร่วมมือจากน้องๆแต่ละคนอะไรเงี้ยก็ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่ที่แบบว่าเออตอบรับในในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับก็ดีใจ
เรียกว่านางเอกแต่ละคนเป็นตัวฮอตตัวท็อปทั้งนั้นเลยอ่า
นั้นเลย
ครับ
รู้สึกไงบ้างต้องมาประกบเล่นอย่างนี้
<laughs> ก็นี่แหละครับก็อย่างที่บอกคือมันก็เป็นไอเดียมันก็เหมือนเป็นเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะนำเสนอมันก็เป็นความฝันของเราแล้วเราก็ เราก็คิดก็คือแต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงได้หรือเปล่าพอมาวันนี้ก็คือก็นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเอ่อเชอรี่จอยเอ่อพลอยเชอร์มานหรือว่าหรือว่าชมพู่ก็คือทุกคนก็คือเหมือนกับแบบ ก็ก็ก็แบบเออแบบยินดีอยากทำอยากช่วยพี่เคนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็น่ารักมากเลยครับ
มีการถ่ายกันไปแล้วการร่วมงานเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆเอ่อถ่ายจะถ่ายของเชอรี่กับจอยที่ได้ถ่ายไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อชมพู่กับพลอยก็ยัง ยังรอคิวน้องๆสองคนอยู่ ถ่ายไปแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นไง
ถามเชอ
โอเค
คะ
รี่บ้าง
สนุกค่ะทำงานก็แบบเร็วมากอะค่ะทำไม่กี่คิวก็จะปิดตัวแล้ว
อืม อืม
อืม
ของพี่เชอรี่รับบทเป็นอะไรยังไงบ้าง
ของ ในเรื่องก็เป็นแอร์โฮสเตสนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นแบบสาวอัมพวา เป็นสาวหวานอะไรอย่างนี้ อยู่แบบบ้านอยู่อัมพวาค่ะ ก็ไป เอ่อ
ก็เจอกันก็คือจริงพลอยพลอยจะเป็น
เจอกันบนเครื่อง
part แรก
ค่ะ
อืม
แล้วพอจบจาก part พลอยก็จะได้มาเจอกับเชอรี่ก็คือผมเป็นกัปตัน
ใช่
ค่ะ
อืม
พี่เคนในเรื่องรับบทเป็นต้องเจอกับนางเอกถึงสี่คนมันจะดูแบบเป็นบทเจ้าชู้อะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เพลย์บอย
เอ่อก็จริงๆโดยโดยเรื่องมันไม่ได้เป็นเจ้าชู้อะครับ <laughs> ก็คือมันก็ก็คือเหมือนกับว่าตัวละครมีอุปสรรคคือติดที่แม่อะไรเงี้ยที่แม่ค่อนข้างจะเลือกผู้หญิงแล้วก็อย่างที่บอกคือแต่ละ part แต่ละคนคือไม่ได้เจอกันก็คือก็จะเริ่มมีความรักแต่ละครั้งก็คือก็จะเป็น part ของคนนั้นพอจบ part ของคนนี้ก็คือเริ่มใหม่คือมันจะคล้ายๆเหมือนเป็นซีรีส์ของฝรั่งนิดๆนะครับแต่ว่าก็คือก็คือละครนี่แหละแต่ว่าเราก็มีตัวละคร คือพอเชอรี่เข้ามาก็จะมีตัวละครกลุ่มเชอรี่เข้ามาด้วยแล้วก็จบ part เชอรี่ไปแต่ผมกับ กับแม่แอร์ก็เหมือนเป็นตัวละครที่ยืนพื้นอยู่อะไรเงี้ยครับ
พี่จอยอะคะ
ก็ตัวจอยในเรื่องเป็นแฟนเก่าของพี่เคนค่ะก็จริงๆก็เหมือนเลิกเลิกกันไปนานแล้วแล้วบังเอิญมาเจอกันเสร็จแล้วก็โดนแม่ของเคนเนี่ยเหมือนดึงเข้ามาเหมือนตอนแรกเหมือนหลอกว่าเคนยังรักอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนพยายามกลับมาเพื่อจะให้เขามาคืนดีกับเราอะไรเงี้ยจอยก็จะอยู่ใน part ของพลอยกับเชอรี่ค่ะก็จะดีกรีมันก็จะเหมือนแบบตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรนะหลังๆก็จะเริ่มแบบลายลายขึ้นเรื่อยๆเพราะมีความรู้สึกว่าอย่างพอเลิกกับพลอยไปแล้วจริงๆก็น่าจะเป็นเราแล้วแล้วเขาเลิกกับคนแรกไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เขาก็ยังไม่รักเราจริงๆเบื้องหลังเขาก็แบบไม่ได้รักเราแล้วเขาเข้าใจไปเองคือโดยที่แม่เขาบอกว่าเขายังรักเราอยู่
ก็ไม่มากอ่ะจริงๆก็เหมือนกับว่าเหตุผลของเขาก็คือหรือว่ารู้สึกว่ารัก <laughs> ไม่เราเหตุผลว่าก็คือทำไปเพราะว่าเขารักผู้ชายคนนี้มากกว่าอะไรเงี้ยฮะ
พี่จอยได้มีการปะทะคารมกับพลอยกับชมพู่สองคนนี้เขาก็ร้ายไม่ใช่เล่นนะเป็นไงบ้าง
จอยจะไม่ได้อยู่ใน part ของชมพู่ค่ะจะอยู่ใน part ของพลอยกับเชอ
อ๋อ ก็เป็นพลอย
ของพลอยกับเชอ
รี่เพราะ
เป็นยังไง
รี่
ก็จะเข้ากับเชอรี่แล้วค่ะ
บ้างคะ อืมได้มีการปะทะคารมอะไรอย่างงี้ปะคะ
เราประธานไม่ใช่
ไม่มีนะ
พี่จอยจะเป็นแนวไลฟ์ลึก
ก็ไม่ค่อยใช่เขา
อ๋
มากกว่า
จะไลฟ์แบบเงียบๆ
ไลฟ์
อ
มากกว่าแล้วก็จริงเชอรี่
ลึก
ค่ะ
เขาก็จะเป็นแบบหวานๆอยู่แล้วในเรื่องอะไรเงี้ยคือจริงๆตัวละครแต่ละตัวคือลักษณะคือไม่ได้มีการแบบว่ายังไงมันไม่ได้เหมือนแบบมาตบตีแย่งผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
พี่เคนครับแล้วในเรื่องก็มีฉาก love scene อะไรอย่างงี้กับ
อืมมีไหมปกติอะนะ
ปกติค่ะก็มีฉากฉากที่มันดูเป็นแบบโรแมนติกมากกว่าค่ะอืม
อืมก็ไม่ ก็ทั่วๆไป ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มีแบบแอบเกรงใจพี่หน่อยไหมพี่
อ๋อไม่ไม่ไม่เกรงใจครับ <laughs> ถ้าพูดอย่างนี้จะดูแย่ไหม
ก็พี่หน่อยอยู่ด้วยตลอดนะ
ใช่ก็คุณหน่อยก็เป็นผู้จัดอะครับก็ถ้าเกิดเกรงใจก็คงทำเรื่องนี้ไม่ได้ครับ
ใช่ ไม่แล้วตัวพี่หน่อยเองด้วยแหละที่เป็นแบบเอาแบบนี้สิทำแบบนั้นสิเป็นคน่แบบมาบอกด้วย
ใช่ ใช เพราะคุณหน่อยเขาก็จะอยู่กองแล้วก็คุมตลอดว่าเขาเขาอยากได้อะไรเพราะนี้เขาเป็นผู้จัดแล้วเขาก็จะ
ค่ะ อืม
ก็จริงๆก็เราต้องทำงานรับใช้เขาครับ ก็คือจริงๆเอ่อคือช่วงเตรียมงานมากกว่าครับที่ก็คือจะจะคุยกันเยอะก็คือก็จะออกไอเดียอะไรต่างๆแต่อย่างที่บอกคือวันที่พอไปทำงานจริงๆเนี่ยวันที่ไปออกกองก็คือผมก็จะเป็นนักแสดงเต็มตัวมากกว่าเพราะว่าไม่งั้นความรับผิดชอบเรามันจะเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเราก็ทำหน้าที่นักแสดงให้ให้ดีเพราะว่าเราก็ต้องฟังผู้กำกับด้วยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ให้ฝากละครนิดนึงค่ะ
ครับก็อยากให้ติดตามครับวันนี้ก็เอ่อบวงสรวงแล้วนะครับก็คงได้เอ่อดูข่าวไปเรื่อยๆก่อนนะครับก็เชื่อว่าก็ไม่ว่าก็ใครที่เป็นแฟนละครอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเชอรี่เอ่อจอยพลอยหรือชมพู่ก็ติดตามดูได้เพราะมีมีหลายคนให้ให้เลือกดูนะครับแต่จริงๆก็อยากให้ดูตลอดทั้งเรื่องอยู่แล้วยังไงก็ก็ลองติดตามดูแล้วกันครับ